งามเลยครับพี่น้อง เป็นดินทรายขุดง่าย
ก็ปูดิน
นี่โอ้ขุดบาดเดียวไป
<laughs>
ผมพ่อว่าคือสุดไวแท้ไปนำเสียมเสย
ที่เหลือ
นี่เด้เคลียร์มาเลยยังไม่หนีบมือ
มีจับเด้
ปลาล่างเริ่มมา สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้พ่อน้อยซอยเดิมว่าเรามาขุดกับปูครับ
คนไปดองนะคะเนาะ
ขุดเตรียมเสียมมา อันนี้มาให้ยายปัง
<laughs>
อันนี้ของพ่อน้อย
เออคือเห็ดข้างข่อยน่ารักแต่เถาะ
โอ้ไม้ยางเพิ่นสงวนไว้ดีๆเนาะ แหงพี่น้องเบิ่งได้ไหมล่ะ
ยามนั้น เห็ดละโงกเด้
ว่าต้นไม้ยางเป็นอะไร
มันมีหน่วยมีดอกแล้วบ่เฒ่า
มีแต่ต้นใหญ่ๆเนาะ ไว้มันมีทันได้ออกมาได้ช่วงนี้
บ่
เบอร์มันแก่แล้วก็ออกมาแล้วก็ไปร่นช่วง
เฮา บ่
ฝนจะลงดิ
ไปพี่น้อง
มามันกินปิวเบิ้นเบิ้นลง
ไปกลนปูไปดอง
นี่ละแถวนี่แหละครับพี่น้อง
แถวเก่านะมื้อนั้นก็มาเด้อพี่น้องมื้อนี้พ่อน้อยชวนมาอีก
เลาะมองเก่ากับเจตีที่นี่
มื้อนี้จักว่า แหน่ปะสีปะนี้อยู่ไสน้อไป เฮาจังถ้าไปเบิ่งฮูปูพี่น้อง
ขุดแล้วได้พี่น้องเลย
<laughs>
เห็น 3-4 หูจุดนี้
ถึงแล้วบ่เฒ่า
เดือละ ไม่
ฮูปูพี่น้อง
ผมนี่มันกลายตัวมันแล้วบ่คือมันมีอยู่หูนี่ คือมีเห็นเสยเอา
ที่เลย
ห่วย มันมีอยู่ละมาสันหูนี่คือคุยใหม่ๆอยู่ได้ละ
เพราะมันคุยน้ำกันบ่พอ
มีแม่นขุดกายหูมันสันได้เห็นยามันกิ้งออกไปน้ำขี้ดิน
นี่เด้
อันนี้บ่พี่น้องตัวปู โอ้
<laughs>
ย มีเอามันละตัวนี้
คนหูนี่
เอาขี้ดินมาบังๆไว้อยู่โคตรหูต่อไป
คนเด้อปกติแล้วว่าคนเอาคนเอาแล้วว่า
คันใหญ่กว่านี้ก็เอาอยู่นี่มันน้อยโพด แต่หูนี่จะว่าละไข่นี่เป็นหูสีใหญ่ มีเลิกได้นี่ ฟังเสียง นั่นนะคือ ไปแบบลอยๆพูดแห้งกับยันถือซับครับ หัวโป่งมันแล้วนั่นโอ
น่า น่ะ
้ เอาง่ายปานปู
หน่อยนิดมือ
ครับตัวงามอยู่เด้
กระปูมันโตงามดีเด้อเถอะ
ใส่กันเด้อ
หุ่นนั่นอะ
เต็มน้อยมันให้ยายปางนำเล่นเราอย่าคุดน้ำสิ นะ
สิพอได้อยู่ได้กินอยู่ละมา
ไม่ได้ขุดหูเลิกอะสมมติว่ามันจะได้หูนั้นล่ะขุดปูน อันนี้ตื้นๆนึงเลยครับพี่น้อง
ได้แล้วบ่เถอะ
นี่ดิ ตัวผู้ตัวแม่เนาะ
ตัวกำพอดีเนาะ
โอ้ตัวผู้กับตัวแม่มาอยู่คือเดียวตัวซ้ำเดียวเลย
ตัวกำพอดีเนาะ
ตัวพอดีงามไปแก้หู หูนี่มานี่สองหูอยู่คือเดียวจนไหม หูนี่ไปนี่มีกาจก
ตัวมันล่ำมา
เอาหูนี้ก่อนเนาะ เนี่ยหูน้อยแท่น
บ่มีกบ บ่มีกบบ่
เอาอีบ่อนคือใหญ่ไปนาย มีแน่แล้วขุดไปขุดมาอะไรพบกบตอนนี้ไข่ก็ตัวบางหันอยู่
แน่
ฮะเอารถดอกพี่น้องพอดีดองเสียบ
เอ้า พอดีตัวดอง
เอาเลย หมุนหน้าหมุนหลัง
มันมีบรรยากาศ
โอ้ คือหูใหญ่แต่
นั่นเด้นั่นน่ะ
โอ้เกือบไม่ได้สับ
นั่นเด้ โอ้
ตัวใหญ่ตัวผู้หรือมากกามใหญ่ๆนี่
จักแล้วตัวเมีย
โอ้ตัวแม่คือกามใหญ่เลย
เอาหุ่น
<laughs> กามปันผู้ชายหรอ
กระปูอันออกกำลังกายเลยเถ่าหนักกาม
บอก แกจะพา
เขามาเบิ่งเด้อพี่น้องพ่อน้อยสิพาหาปูมัน
ตรงแถวนี้ก็เด้อ ใหญ่ปางเพิ่นก็จะโซ่เสียมน้อยเพิ่นครับ เสียมแต่สมัยหาเฮ็ดละ โอ้ละหูใหญ่เลยล่ะ
พี่น้อง <laughs> มันเสียว
เป็นแต่ตัวใหญ่
พี่น้องเอ้ย
โอ้ยคือเป็นตะเลิกแต่ละเท่าหู
นี่เดี๋ยวมันก็ถึงละ
ตกพงแล้วบ่
กำลัง
โอ้กำลังแล้วน่ะเป็นมือดื้อคือน่ะเลี้ยวเข้าไปแม่นละพงมัน
จักมือได้หยังล่ะพี่น้องเอ้ย
ไม่มืดหูปูนแล้ว
ปานเอามือขวดเอาโลดพี่น้องเอ้ยอู้ย ก็ปลูกงานเถอะเนาะ
ปาดโตมีได้กบพุ่นบ่น่ะ
จักละถลัดเด้อ
ขอกบจากตัวนี่แม่ เดี๋ยวเอากบให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ยโจกเอาเลยเท่านั้นเห็นโตมันแล้วบ่
จกยังไงมันสิหนีบ
บ่ เอาสวานออกมาซั่นสวานออกมาพี่น้องเบิ่งดู
ส่วนนี่หยังมึงเนี่ย
นี่ๆๆซับแล้วดังแกกแล้วนึง โอ้ยมุนเสียเนาะมุนเสียเนาะ โอ้ไข่อยู่ซั่นน่ะ
เอา
เอาจับให้พี่น้องเบิ่งดู
กัดซะเนาะ โอ้ยนี่ๆๆๆ
นี่ เสียมน้อยเราหมันคือเดียวได้ครับพี่น้อง มองเลยอีบาดนี่ โอ้ย
บ้านหาเห็ด
ผมก็ดีครับพี่น้องต้นสะแบงโอ้ลืมคือเพราะว่าหั่งแตนย้ำออกแม่เท่า
มันบ่ลงมาหรอนะ
พุดอะแม่มเต็มอยู่ดิ
เนี่ยมันแย่งห้างเสียเนี่ย
พี่น้องหั่นน่ะเห็นบ่ครับหั่งแตน แตนปะแตนล่ามแตนงูซ้ำดึกเข้านี่โหมันธรรมดาได้รุ่น
งานไข่
เอาเดี๋ยวหาหูปูกันเด้อครับบาดนี้ ตัวงามเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวดินสายขุดง่าย
กระปูดินทรายเนาะ
ตัวนี้มีได้อยู่หูนี่เปิดเฟืองออกแล้วพอรออยู่
มันสุ่มเด้อ
ไปเลย
นั่นๆๆๆเขาหู้เท่าละ
ตัวพอดีดองเลยเด้อ ปูน้อยพอดีงามเอ้า
บ่แม่นปูน้อยเด้อเฒ่า
หูนึงอยู่ทางนี้เปิดแม่นๆจ้ะ
มันเฒ่าน้อยนะ
สองหูก็ได้จะเปิดเลย
มันเฒ่าน้อย มันเป็นปูเฒ่าน้อย
แม่นบ่ถึงเขา
นี่เด้อหูหนึ่ง
เดี๋ยวก็ไปขุดเถอะ
คือดังกวกๆมันจะได้ตัวใหญ่แท้
ตัวไข่แน่อยู่เด้อันนี้
บ่
ถึงละขุด 3-4 บาท
น่ะ
ตัวพองามพี่น้อง
กระปูกำพอดีนะ
เอาห้องนี้ก่อนเนาะ
ว่าหนูมากินหอยเชอรี่
นี่โอ้ขุดบาทเดียวไป
<laughs>
ผมพ่อว่าคือสุดไวแท้ไปนำเสียมเสย
ก็เป็นตัวใหญ่แท้ๆ
หูปึงขนาดนี้ เด้
เออไป
โอ้เอาง่ายอยู่เว้ย คันเห็นหูซ้ำได้แล้วเด้ครับขุดปู
งาม
ค้นหาต่อไปแถวนี้ละ โอ้หูนี่ก็หูใหญ่เด้พี่น้องคน
โอ้คือเป็นตามีกบแต่เฒ่า
จึงปึ้ง
พุ่นน่ะ
จักแล้ว
หาเอาแต่หูใหญ่ๆจั่งซี้ล่ะเรา
โอ้ย ทำได้กับแม่นยันละ
พุ่นน่ะมันกบเต้นออกมานี่ข้อยคุบบ่ทันเด้อนี่
โอ้มันละไปสิเลยเฮาป่า
ม่วนปานหยังล่ะ พี่น้องเอ้ย
มีทันได้หอดอยู่เด้พี่น้องหอดแล้วหอด
มื้อนี้ อ๋อนั่นน่ะโอ้
ได้แต่ปู กบมีได้
ที่เหลือ
นี่เด้เคลียร์มาเลยยังมีหนีบมือ
มีจับเด้
ปลาล่างเริ่มมามาก งามบ่พี่น้องปู ตัวแม่อีกต่างหาก
ได้หลายแล้วเด้อพี่น้อง
นะหาหูมันเท่ากัน หูจำได้แล้วนะพี่หูนี่
ไป เอาสิเอาไปดองเนาะเฒ่าเนาะ
หูนี่จะหูใหญ่อยู่เด้
ออกมาแล้วบ่เฒ่า
โอ้หูนี่เล็กจังหน่อยครับเป็นแต่ตัวใหญ่อยู่เด้ ดูดิหลังดำปื้อๆอยู่
ที่เหลือ
จับพี่น้องมาดูตัวแม่ต่างหากแม่อำเลยโอ้โห
เด้ จับไม่ไหว
โอ้โหโอ้โหโอ้โหกัดสิเนาะกัดสิเนาะ
พี่น้องเอ้ย
เลยกัดตัด
<laughs> มาเข้าห่มแล้วเด้อพี่น้อง พ่อน้อยเพิ่นว่าเพิ่นลงไปหา ส่องเบิ่งกบเพิ่นว่า ได้หลายแล้วล่ะพี่น้องมื้อนี้พออยู่พอกินละ จักหน่อย แม่ปางก็สิกลับเข้าบ้านกับพ่อน้อยท่าเพิ่นจักคราวก่อน เต็มสามสี มีแต่ปูตัวงามๆพี่น้อง
ลงไปหาแถวนาร้องได้3ตัวครับพี่น้องมีแต่ตัวแม่เด้ งามๆโคตรได้หลายปานนี้บ่เท่า
ที่เหลือ
โอ้ นี่ก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินแล้วเนาะพี่น้อง
ป่าโต ชาวบ้านบ่เพิ่นอึดเนาะเราก็หาได้ปีนี้ปีกายหาอึดว่าซั่น
หาปู เนื้อ ฮ้อนกินขนมจังเลยก่อนเด้อครับ
แดดเด้อพี่น้องมัน
เสบียงอาหารเตรียมมาเพียบ
เอา นั่ง
นอนดิ
เป็นตานอนดีแต่ เจ้าแฝดแล่นกรีดไปกรีดมาอยู่พุ่น เจ้าแฝด
โอ้ขี้ตม <laughs> ลงไปปืดหากบก็ไม่เห็นนะว่า
ได้พอโตว่าเถอะ
มีได้ครับปืดเบิ่งกันนะว่าหามันได้กบ
เอากินซะ
ขนมไข่อร่อยแล้วมาเด้อพี่น้องครับกินข้าวนมเด้อนี่
<laughs> กินกล้วยกันโชกกล้วยพี่น้องเบิ่งนั่นแหละ จะหน่วยงามๆเด้อกล้วยแม่ปาง
พูดปูมา
กล้วยสุก
กินกล้วยก่อนพี่น้องทำยังไง
เอา <laughs>
กล้วยกระโดดเลย
เอา กินแล้วก็สิเมื่อบ่เฒ่าว่าเท่
กินแล้วก็เข้าเมืองบ้านแล้วครับพี่น้อง โอ้มาหอดบ้านแล้วเด้อพี่น้องบ้านนี่ งามแท้กระปูเนาะ งามบ่ลูก
จ้า
อันนี้ก็ต้องเอาไปล้างทำความสะอาดดีๆเอ็ดปูดองก็
ไปใส่น้ำไป ไปล้างไป
แม่ปางเราละดองเลยครับพี่น้องไว้แต่เสือตำมะฮุ่งตำโถ
แซ่บคัก
พ่อใหญ่น้อย
หัว
พ่อใหญ่น้อยเอาไปล้างไป
มันก็ ซ้ำประเดะโน่กับปุกหนึงเด้ล้างครับพี่น้องมันงามๆก่อนเนาะ ได้ดอก
เป็นก้อนเป็นโงน
นี่ท่านได้ร้อนคักเลยครับพี่น้องเราอีกแล้วน้ำนึง ล้างจากน้ำก็รู้มัน
อันนั้นก่อนเถาะ ถอดเอาน้ำแข็งมานอกแล้วจั่งล้าง มันจั่งล้างง่าย
แม่นบ่
จ้ะมันจั่งบ่หนีบเรา
โอ้ยว่าพอล้างได้อยู่หรอกนะสันนะ มีปัญหาดอก
ให้มันสงบ
เข้ากับสาวเร็วๆสาวปั๊บปั๊บปั๊บ
บ่คันมันต้องน็อกน้ำแข็ง
โอ้แต่ปูน้อยงาม
ลมหนาวมามีแต่อยากนอน
ล้างพี่น้องเบิ่งเลยนะ สาววันนี้เกือบสะอาด น้ำของตำ
พ่อก็เว้าว่าขี้ไก่โป๊ขี้ไก่โป๊
โว้มันก็มีออกได้ลูกพ่อเว้าเลย
<laughs>
ถ้ามันได้นิ่มเนี่ยโอ้ยไก่โป้ไก่โป้ไก่โป้แต่เขาว่าเด็กน้อยอันถ้าจะ ก็เลยก็3 ขวบปูมีไฟกัดว่าจะเลย
โอ้ ผู้ใดก็กัดหมดล่ะ
แต่แล้วมันเป็น อะไรล่ะคนนั้นมีพิษณุไปเลย
กุศโลบาย
เอานี่ไปดีตัวลูก
พ่อก็เป็นห่วงเขาอยู่ พักพักเหรอ
นะล้างมันสะอาดสะอาดกันได้พี่น้อง
งามบ่ ต้องใส่ถุงมือได้แถวหลัง
จากแล้วคอยก็เอาในนี้นะ
ใส่บ่ว่า
ปูงาม
<laughs>
เลาเทิงล้างแล้วก็เทิงเว้าว่าขี้ไก่โป๊ขี้ไก่โป๊
งาม นู่นนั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 ่น
ปูก้อน <laughs> วอลโซปูก้อนปูให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
แล้วว่ากล้าเสียง
ได้จักตัวนี่
จักแล้วลูกมีได้นับเลยเด้
บ่ถึงร้อยดอกมื้อนี้
ไผเป็นผู้กล
นำกัน
ได้น้อยกว่ามื้อนั้นเนาะ
ยายปางคนซอยได้อมื้อนี้
แม่น
มันหมดละได้หูพงนั่นลูกต้องได้ไปหาทางแม่นบ่
มันมีหมด ให้นายเลยเห็นอยู่บ่กาดกันอยู่
<laughs>
ห้อยเป็นสีบัดนี้
เอาหมู่เจ้าไปนำกันบัดนี้
เดี๋ยวจักมื้อแล้วพาไปเอาหน้าทามเห็นหลายมันเลิกให้ตื่นต้องไปเจาะเบิ่งซะก่อน
หน้าทามตัวใหญ่เลยนะทาม
ปู
เอาเปลี่ยนน้ำได้ไหมเนาะ
มีแต่ปูดำในหาทางปูแบบลักษณะนี้เลย
รอน้ำที่สองแล้วเดะแม่
เตรียมทำ
บ่
มันนั่นล้างจากน้ำเสอะแน่ๆๆๆเอาจริงนะ
ขี้ไก่โป้ขี้ไก่โป้ขี้ไก่โป้บ่ออก
โปลง
ปุ้ง
<laughs>
ไปโปลงไปนั่น
<laughs> อ๋อระบาด
เอาอีกน้ำหนึ่ง ไม่พอทำนี่บ่
อ๋อ
เอาอีกอยู่
เอาปิดคลิปซะก่อน
นั่นน่ะ
โอ้ เดี๋ยวเทออกที่จะก่อน ต้องเอาอีก
สิมาให้นั่งขี้ไก่โป้ขี้ไก่โป้ <laughs>
ล้างกับปูเนาะ
เป็นไงน้องออกรอบก้นปูนี่
เอาพี่น้องเบิ่งงามๆก่อนเด้อบาดนี้
ย่าน ย่าน
ตำให้กินอีกแหน่แม่ <chuckles>
นี่
เป็นก้อนเลยจ้ะ
ฮะ สะอาดบาดนี้ ถือว่าร้อน 90% แล้วล่ะนี่
เอาค่ะ
เอาคลิป
คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนครับทุกหม่องทุกบ่อนเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับ ผมพ่อน้อยซอยเดิมถึงแม่ปางถึงลูกสาวครับมื้อนี้ไปขุดกับปูได้ช่ำนี้แหละครับพี่น้อง
โอ้แง่งเบิ่งนะใจงามบ่พี่น้องล่างแล้ว
งามปะครับพี่น้องปู
เฮาเลี้ยงบ่ทันได้ได้เฮาก็ต้องไปกลนเอา
งามค่ะ
ขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ ได้ปางแล้วก็ละดองครับพี่น้อง